ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาณาจักรนิยายเสียง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คำสัญญาของนักรบ บทที่ 371 ทุกคนมอบแหวนเก็บของและถุงเก็บของบนตัวเจ้าให้หมดผู้ฝ่าฝืนจะถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณี เสียงที่เย็นชาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ของซัวหยินดังขึ้นทำให้ผู้ชมเกิดความโกลาหลโดยไม่มีเหตุ อะไรนะพวกเขาต้องการขโมยของพวกเราจริงๆหยิ่งมันหยิ่งและไร้ขอบเขต คนในวังโลหิตคิดจริงหรือว่าพวกเขาสามารถอยู่ยงคงกระพันในแดนเทพบนท้องฟ้า ทุกคนพูดคุยกันเยอะมากแต่มีคนไม่มากที่กังวลเกินไปเพราะผู้เชี่ยวชาญในที่เกิดเหตุเป็นเหมือนเมฆ และมีผู้เชี่ยวชาญเพียง7หรือ8คนเท่านั้นในระดับที่8ของอาณาจักรวิญญาณแท้จริงและไม่มีความจำเป็นที่พวกเขาจะต้องรับการกระทำหลังจากที่ซัวหยินพูดจบชายหนุ่มร่างสูงที่แข็งแรงและมีใบหน้าที่แน่วแน่เดินออกจากฝูงชน ชายหนุ่มผู้แข็งแกร่งคนนี้เป็นปรมาจารย์ระดับ8ของอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริง ซัวหยินเพียงเพราะเจ้า ต้องการปล้นพวกเราหลายคนหรือเจ้าไม่กลัวตาย ชายหนุ่มร่างกำยำพูดอย่างเย็นชาเห็นได้ชัดว่าเขารู้จักซัวหยิน ข้าเป็นใครกลายเป็นว่าจางเฉาแม่ทัพที่พ่ายแพ้ของเจ้า ซัวหยินเหลือบมองชายหนุ่มที่แข็งแรงและยิ้มอย่างดูถูก ซัวหยินเป็นอันดับ2ในรายการ100อาณาจักรยอดเยี่ยมขณะที่จางเฉาเป็นอันดับที่10ในรายการ100อาณาจักรยอดเยี่ยมทั้งสองต่อสู้กันเองโดยธรรมชาติในการแข่งขัน ในขณะนั้นในการต่อสู้ระหว่างทั้งสองซัวหยินเอาชนะจางเฉาด้วย5กระบวนท่า ฮึม ซัวหยินแม้ว่าความแข็งแกร่งของเจ้าจะดีกว่าของข้าเล็กน้อยแต่เจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะขโมยพวกเรา จางเฉากล่าวด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยเขารู้สึกรังเกียจอย่างยิ่งกับพลังของวังโลหิตซึ่งปรากฏขึ้นเมื่อ3ปีที่แล้วและความแข็งแกร่งที่แสดงออกมาก็น่ากลัว ห้องโถงใหญ่ตั้งอยู่ในซวนหยูและมีห้องโถงอาณาจักรมากกว่า100แห่งเกือบทั่วทั้งทวีปตะวันออก ความแข็งแกร่งของมันเหนือกว่านิกายใดๆในตงโจว ดังนั้นแม้ว่าผู้คนในวังโลหิตจะทำตัวโหดร้ายและชอบกลืนเลือดของผู้คนก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรกับพวกเขาได้อย่างง่ายดาย ไม่พอ ซัวหยินยิ้มและพูดว่าข้าจะแจ้งให้เจ้าทราบถ้าข้าดีพอ ทันทีที่เสียงพูดซัวหยินก็ยิงออกไปและด้วยฝ่ามือขนาดใหญ่รอยฝ่ามือสีเลือดขนาดใหญ่ก็กระแทกเข้าไป รอยมือใหญ่เชียโหม รอยฝ่ามือสีเลือดนั้นดูมหึมาแข็งแกร่งกว่าโคลนขนาดใหญ่ของเชียโหมดั้งเดิมหลายสิบเท่าและมันก้องกังวานไปทางจางเฉา จางเฉาตะโกนเสียงดังโดยไม่กลัวเขาชกตรงและกระแทกเข้ากับรอยฝ่ามือเปื้อนเลือด บูม มีเสียงที่น่าตกใจคลื่นอากาศพัดผ่านและทุกคนถอยห่างออกไป จู่ๆจางเฉาก็พ่นเลือดออกมาเต็มปากและคนทั้งหมดก็ถอยกลับอย่างรุนแรง เป็นไปได้ยังไง จางเฉาตกตะลึงความแข็งแกร่งของซัวหยินแข็งแกร่งเป็น2เท่าของการแข่งขันและเขาเอาชนะเขาได้ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว ตาย ใบหน้าของซัวหยินเต็มไปด้วยสีที่น่าสยดสยองและด้วยคลื่นของฝ่ามือวงล้อแสงสีเลือดขนาดเท่าจานเจียนก็พุ่งออกมา กงล้อสีเลือด วงล้อแสงสีเลือดนั้นเร็วมากมันหายไปในพริบตาและเมื่อมันปรากฏขึ้นอีกครั้งมันก็อยู่ตรงหน้าจางเฉาแล้ว จางเฉาตกใจและรีบชกต่อยเพื่อต่อต้านแต่ตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บจากการเคลื่อนไหวแล้วเลือดในร่างกายพลุ่งพล่านพลังงานที่แท้จริงกำลังสั่นไหวและหมัดที่ควบแน่นอย่างรวดเร็วนั้นมีความแข็งแกร่งเพียงครึ่งเดียว บูม ฮ่าฮ่า วงล้อแสงสีเลือดนั้นคมมากและมันทำลายหมัดของจางเฉาในทันทีและฟันทะลุหน้าอกของจางเฉา แก่นแท้ในการปกป้องร่างกายของจางเฉาเหมือนกับเต้าหู้มันถูกเปิดออกอย่างง่ายดายจากนั้นเลือดสีแดงสดก็พ่นไปทั่วท้องฟ้า สองกระบวนท่าจางเฉาเสียชีวิต อะไรนะจางเฉาตายแล้ว จางเฉาถูกฆ่าตายในสองจังหวะเป็นไปได้ยังไง ทุกคนตกตะลึงและอัจฉริยะระดับ8ของขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงถูกฆ่าตายเช่นนี้ และบางคนในหยุนหยูตกใจยิ่งกว่าเดิมในการแข่งขัน100อันดับแรกของรายการเมื่อไม่กี่วันก่อนซัวหยินเอาชนะจางเฉาด้วย5กระบวนท่าและตอนนี้เขาฆ่าจางเฉาด้วย2กระบวนท่า ผู้คนในวังวิหารเชียหลัวไม่แปลกใจเพราะอัจฉริยะทุกคนที่เข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ในวังวิหารเชียหลัวได้รับรางวัลจากฝ่าบาทซัวซีและแต่ละคนก็พัฒนาขึ้นมาก โมโยยืนอยู่ข้างหลังซัวหยินไม่ไกลดวงตาของเขากวาดมองไปทั้งสี่ทิศทางและเขาพบพี่น้องของโอวูฉวงและจือกงจูและทันใดนั้นมุมปากของเขากระตุกเผยให้เห็นรอยยิ้มขี้เล่น โอวูฉวงจึกงูและคนอื่นๆจะต้องตายอย่างแน่นอนและโมโยจะไม่ปล่อยพวกเขาไป เพราะเมื่อพวกเขาออกไปพวกเขาจะกลายเป็นศัตรูที่แท้จริง อาณาจักรฮงหยูของวิหารเชียหลัวพร้อมที่จะเริ่มต้นการพิชิตฮงหยูและการรวมฮงหยูเป็นเป้าหมายของวิหารเชียหลัว และเหตุผลที่ฝ่าบาทซัวซีต้องการกวาดล้างและฆ่าทุกคนก็ด้วยเหตุนี้หลายอาณาจักรของวิหารสวีหลัวจะเริ่มดำเนินการในอาณาจักรต่างๆและจะกวาดล้างทวีปตะวันออกทั้งหมดด้วยท่าทางอันทรงพลัง ดังนั้นอัจฉริยะมากมายจากทุกอาณาจักรในห้องลับจากดินแดนสวรรค์จึงเป็นศัตรูของพวกเขาทั้งหมด ฮึม ตอนนี้พอหรือยังน่าเสียดายที่รู้ตัวช้าไป ซัวหยินเหลือบมองไปที่ศพของจางเฉาและเห็นเลือดไหลจากอีกด้านหนึ่งลิ้นสีแดงของเขาอดไม่ได้ที่จะเลียริมฝีปากที่แตกของเขา ข้าจะพูดอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายทุกคนมอบแหวนเก็บของให้มิฉะนั้นจะไม่มีการเมตตา แสงสีเลือดส่องประกายในดวงตาของซัวหยินและด้วยเสียงตะโกนดังเจตนาฆ่าก็ผุดขึ้นมาจากร่างกายของเขา ทั่วทั้งจัตุรัสตกอยู่ในความตื่นตระหนกแม้แต่อาจารย์อย่างจางเฉาก็ถูกฆ่าตายในทันทีพวกเขาจะต้านทานได้อย่างไร ร่างกายของหลายคนตึงเครียดทันทีพร้อมที่จะหลบหนีได้ทุกเมื่อ ฮ่าฮ่า ในเวลานี้ก็มีเสียงเยาะเย้ยออกมาและทุกคนก็มองไปที่เสียงนั้นมีเพียงชายหนุ่มรูปงามในชุดจีนยืนอยู่อย่างช้าๆในฝูงชน ผู้คนในวังโลหิตเริ่มเกรงกลัวมากขึ้นเรื่อยๆชูหยุนเฟิงยืนขึ้นและมองตรงไปที่ซัวหยินด้วยดวงตาที่แหลมคมราวกับมีด นี่ ชูหยุนเฟิง ชูหยุนเฟิงกำลังจะลงมือเมื่อชูหยุนเฟิงอยู่ที่นี่เราไม่ต้องกลัว เมื่อทุกคนเห็นชูหยุนเฟิงยืนขึ้นพวกเขารู้สึกสบายใจเล็กน้อย ชูหยุนเฟิงหรือ ซัวหยินจ้องมองที่ชูหยุนเฟิงและรีตาลงแม้ว่าเขาจะไม่รู้จักชูหยุนเฟิงแต่เขาเคยได้ยินชื่อนี้มาเขาอยู่ในอันดับที่3ใน100พรสวรรค์แห่งซวนอยู่ความแข็งแกร่งแบบนี้ไม่อ่อนแอจริงๆนอกจากนี้ในฐานะหัวหน้าของอาณาจักรหลักซีอาณาจักรซวนอยู่ในอันดับที่3ในรายชื่อ100อันดับแรกซึ่งเทียบได้กับตำแหน่งที่2ใน3อาณาจักรอื่นๆอย่างแน่นอนและแม้แต่ตรงไปยังอันดับแรกใน3อาณาจักรหลัก เมื่อชูหยุนเฟิงลุกขึ้นอีก5คนเดินออกจากฝูงชนพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับที่8ของขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง วิหารเชียหลัวต้องการปล้น พลังของคนทั้ง5ปะทุขึ้นและพวกเขาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันและพลังของพวกเขานั้นทรงพลังอย่างมาก บุคคลทั้ง5นี้เป็นอัจฉริยะ10อันดับแรกใน100อันดับแรกของ4อาณาจักรและเจียงเซียนซึ่งเป็นคนที่3ในรายชื่อ100อันดับแรกในอาณาจักรเลยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ก่อนหน้านี้ในหุบเขาเทียนเฟิงเขาเกือบถูกซูโม่กลืนกินและกลายเป็นซากศพ ซัวหยินเหลือบมองคน2-3คนและรอยยิ้มก็เปล่งประกายในดวงตาของเขา พวกเจ้าไปตายกันหมด ซัวหยินเยาะเย้ยและจากนั้นก็ตะโกนว่าการก่อตัวของเลือด ทันทีที่เสียงของซัวหยินลดลงเขาก็สะบัดฝ่ามือและแผ่นหยกสีเลือดก็บินผ่านฝูงชน ทันทีหลังจากนั้นผู้คนที่เหลือในวิหารเชียหลัวทุกคนมีแก่นแท้สีแดงเลือดพล่านและแก่นแท้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดรวมตัวกันอย่างรวดเร็วไปยังแผ่นหยกสีเลือดในอากาศ ในชั่วพริบตาแผ่นหยกสีเลือดก็พร่างพรายไปด้วยเลือดและเกราะสีแดงเลือดนกก็กางออกปกคลุมทุกคนในนั้น และไม่มีใครอยากหนี เมื่อเห็นว่ารูปแบบฉวยหมิงล้อมรอบทุกคนซัวหยินก็หัวเราะออกมา เขาไม่ได้คาดหวังว่าคนพวกนี้จะโง่เขลาขนาดนี้พวกมันแข็งแกร่งขึ้นไม่มีใครรอดพ้นไปได้ ผิวของชูหยุนเฟิงเปลี่ยนไปเล็กน้อยและในทันใดดาบยาวสีดำก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาและดาบก็พุ่งเข้าหากระโปรงอากาศสีแดงเลือดในทันใด ปัง ด้วยเสียงอู้อี้ร่างของชูหยุนเฟิงก็กระเด็นออกไปและเกราะสีแดงเลือดก็ไม่เสียหายเลย รุนแรงยิ่งนัก ผิวของชูหยุนเฟิงเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและไม่น่าดู บูมบูมบูม ในเวลาเดียวกันทุกคนที่หุ้มด้วยเกราะก็พุ่งออกไปทีละคนโจมตีใส่เกราะสีแดงเลือดอย่างรุนแรง การโจมตีทุกประเภทตื่นตาตื่นใจและไม่มีที่สิ้นสุดและพวกเขาโจมตีและทุกคนหยุดโจมตีทีละคน เกราะสีแดงเลือดนกยังคงไม่บุบสลายทุกคนหน้าซีดหัวใจของพวกเขาสั่นไหวการป้องกันของเกราะเลือดนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนัก พวกเจ้าในวังโลหิตช่างกล้าหาญมาก เจ้าอยากเป็นศัตรูกับพวกเราหลายคนจริงๆหรือ ชูหยุนเฟิงคำรามด้วยใบหน้าสีซีดในตอนนี้เขาได้โจมตีต่อเนื่องกันมากกว่า 20 กระบวนท่าแต่เขาไม่สามารถทำลายเกราะสีแดงเลือดได้เลย การเป็นศัตรูล่ะอย่างไรก็ตามวันนี้เจ้าไม่มีทางรอด ใบหน้าของซัวหยินเต็มไปด้วยความรังเกียจ เจตนาสังหารพุ่งขึ้นในดวงตาของชูหยุนเฟิงและหัวใจของเขาโกรธมากเขาเหลือบมองไปที่องค์หญิงเก้าหงชิงซวนข้างๆเขาเห็นว่าดวงตาของหงชิงซวนเต็มไปด้วยความกังวลและรีบกล่าวว่าน้องหงไม่ต้องกังวลไปไม่ต้องห่วงหรอกแค่อยู่กับข้าที่นี่เจ้าก็จะปลอดภัย ชูหยุนเฟิงตบหน้าอกและรับรองกับองค์หญิงเก้า การแสดงออกบนใบหน้าของซัวหยินค่อยๆมาบรรจบกันมองดูผู้คนที่ตื่นตระหนกในหมวกคลุมฉวยหมิงดวงตาของเขาส่องแสงกระหายเลือด สังหาร ด้วยเสียงตะโกนดังซัวหยินรีบวิ่งตรงไปที่ชูหยุนเฟิง ในขณะนี้นอกเมืองโบราณของชัวหยวนร่างสีขาววิ่งเข้ามาและร่างสีขาวคือซูโม่ บทที่372เวียนหัวกับความโลภ การก่อตัวของเลือดและความมืดมีผลในการดักจับคนเท่านั้นแต่ไม่มีผลในการฆ่าคน อย่างไรก็ตามนี่ก็เพียงพอสำหรับทุกคนในวิหารเชียหลัวเพราะตราบใดที่ทุกคนไม่สามารถหลบหนีพวกเขาก็มีพลังเต็มที่ที่จะฆ่าทุกคน ซัวหยินฆ่าชูหยุนเฟิงเพราะชูหยุนเฟิงเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในที่นี้ตราบใดที่ชูหยุนเฟิงได้รับการจัดการการฆ่าคนอื่นจึงเป็นเรื่องง่าย ซัวหยินและชูหยุนเฟิงต่างก็อยู่ที่จุดสูงสุดของระดับที่ 8 ของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริง และความแข็งแกร่งของพวกเขาก็แข็งแกร่งมากการโจมตีที่รุนแรงและการปะทะกันอย่างดุเดือดและคลื่นกระแทกของการระเบิดสามารถฆ่าระดับที่ 5 และ 6 ของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ขณะที่ซัวหยินฆ่าชูหยุนเฟิงการต่อสู้เริ่มขึ้นทันทีและการโจมตีต่างๆก็พราวพร่างพราย ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆจากระดับที่ 7 ของอาณาจักรวิญญาณแท้จริงของวิหารเชียหลัวก็รีบวิ่งไปหาฝูงชนทีละคนและทักทายฝูงชนด้วยการโจมตีที่ทรงพลังทุกประเภท อัจฉริยะที่อ่อนแอกว่าของวังโลหิตเช่นโมยูไม่ได้ออกมาโจมตีพวกเขามีหน้าที่รับผิดชอบในการชะลอและรักษาพลังของรูปแบบเลือดเพื่อป้องกันไม่ให้ทุกคนหลบหนี อย่างไรก็ตามแม้ว่าความแข็งแกร่งของผู้คนในวิหารเชียหลัวจะแข็งแกร่งแต่อัจฉริยะเหล่านี้จากหลากหลายอาณาจักรในจัตุรัสก็ไม่เลว ชั่วขณะหนึ่งพื้นที่ทั้งหมดเป็นเหมือนสนามรบขนาดใหญ่อยู่ในการต่อสู้ที่วุ่นวาย นอกเมืองโบราณโชหยวนซูโม่ควบม้าไปด้วยกระแสไฟฟ้าและในไม่ช้าก็เข้าใกล้เมืองโบราณด้วยกำแพงเมืองที่พังทลายอาคารที่ผุกร่อนและอาคารที่ทรุดโทรมจากนั้นเขาก็เห็นการต่อสู้ที่วุ่นวายในเมืองโบราณเพียงชำเลืองมอง ซูโม่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าคนเหล่านี้จะมีความขัดแย้งและพวกเขาได้ดำเนินการครั้งใหญ่ ซูโม่หยุดรถ10 ไมล์นอกเมืองโบราณและไม่รีบเร่งแต่เตรียมที่จะสังเกตสถานการณ์ก่อน โว เสียงแตกอากาศดังขึ้นและร่างหนึ่งบินออกมาจากป่าไม่ไกลนักบินตรงไปยังซูโม่อย่างรวดเร็วและยืนอยู่ข้างซูโม่ทันที คนที่มาคือ ฮานเชียน ซูโม่ไปกันเถอะผู้คนจากวังโลหิตได้ฆ่าทุกคนแล้วและพวกเขาต้องการฆ่าทุกคน ฮานเชียนมีสีหน้ากังวล ผู้คนจากวังโลหิต ซูโม่ตกตะลึงและถามด้วยความสงสัยเกี่ยวกับคนจากวิหารเชียหลัวเป็นเพียงคนเดียวที่เข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ไม่ใช่หรือ ปัจจุบันซูโม่ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ของวิหารเชียหลัว ซูโม่วิหารเชียหลัวนี้ช่างเหลือเชื่อพวกเขามีวัดอาณาจักรในแต่ละอาณาจักรของตงโจและพลังของพวกมันก็ใหญ่มาก ฮานเชียนกล่าวด้วยใบหน้าเคร่งขรึมตอนนี้เจ้านายมากกว่า30คนมาที่วิหารเชียหลัวเพื่อไล่ฆ่าทุกคนในเมืองโบราณ อะไร ซูโม่ตกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดนี้เขาไม่ได้คาดหวังว่าวิหารเชียหลัวจะเป็นพลังที่น่ากลัวเช่นนี้ ซูโม่ขมวดคิ้วเมื่อนึกถึงผู้ฝึกตนปีศาจดูดเลือดที่เขาเคยพบก่อนเข้าร่วมการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมหลายร้อยรายการ ผู้ฝึกฝนปีศาจดูดเลือดเหล่านี้คุ้นเคยกับผู้คนในวิหารเชียหลัวเช่นโมยูและพวกเขาทั้งหมดต้องเป็นศิษย์ของวิหารเชียหลัว หากวิหารเชียหลัวมีพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ตงโจจะเป็นหายนะอย่างแน่นอน และตอนนี้คนเหล่านี้จากวังโลหิตมีความคิดแบบเดียวกันกับเขาและพวกเขากำลังจะไปปล้น ซูโม่พวกเรารีบไปกันเถอะ ฮานเชียนพูดอย่างกังวลเล็กน้อยคนเหล่านี้แข็งแกร่งเกินไปและพวกเขาไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถยั่วยุได้เป็นการดีกว่าที่เราจะออกจากที่นี่อย่างรวดเร็ว พวกมันเป็นการเพาะปลูกแบบไหนกันใบหน้าของซูโม่เย็นชาและเขาไม่ได้ตั้งใจจะจากไป มี16หรือ7คนในวังโลหิตรวมทั้งอัจฉริยะจากทุกภูมิภาคในเมืองโบราณและปรมาจารย์ระดับ8ของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริง ใบหน้าของฮันเชียนเคร่งขรึมอย่างยิ่งและเขากล่าวว่านอกจากนี้ยังมีปรมาจารย์ไม่น้อยกว่า40หรือ50คนที่ระดับ7ของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริง หลังจากที่ซูโม่ได้ยินคำพูดเขาก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและมองตรงไปยังการต่อสู้ในระยะไกลแต่รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาและกล่าวว่ายิ่งเจ้าเก่งมากเท่าไหร่เจ้าก็ยิ่งรวยขึ้นเท่านั้นใช่ไหมนี่เป็นโอกาสของเรา ซูโม่จะจากไปได้อย่างไรด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาแม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะในระดับที่ 9 ของอาณาจักรวิญญาณแท้จริงเขาก็ไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามมีปรมาจารย์มากมายมารวมกันที่นี่ เขาไม่เพียงแค่ไม่กังวลแต่มีความสุขมากขึ้น การแสดงออกของฮันเชียนหยุดนิ่งเมื่อเขาได้ยินคำพูดนั้น นี่ ซูโม่คนเหล่านี้แข็งแกร่งมากเราเป็นศัตรูกับพวกเขาไม่ได้เลย มุมปากของฮันเชียนกระตุกและเขาก็พูดไม่ออกถึงขีดสุด ซูโม่ผู้อยู่ในระดับที่ 7 ของอาณาจักรวิญญาณแท้จริงต้องการไล่อัจฉริยะเหล่านี้ออกจากระดับที่ 8 ของอาณาจักรวิญญาณแท้จริงความตายที่ติดพันนี้มิใช่หรือเบื่อชีวิตเต็มที แม้ว่าพลังการต่อสู้ของเจ้าจะไม่มีใครเทียบได้กับท้องฟ้าด้วยระดับการฝึกฝนของเจ้าในระดับที่ 7 ของอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริงเจ้าสามารถเอาชนะอัจฉริยะระดับที่ 8 ของอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริงได้แต่มีเพียงอัจฉริยะที่ 8 เท่านั้นระดับของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงแต่มีมากกว่าโหล หากซูโม่สามารถเอาชนะอัจฉริยะมากมายในระดับที่ 8 ของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงแม้ว่าเขาจะฆ่าฮันเชียนเขาก็ไม่เชื่อ ซูโม่แม้ว่าเราจะต้องการปล้นแต่เราต้องมองเห็นความเป็นจริงให้ชัดเจนและเราจะไม่ถูกครอบงำด้วยความโลภ ฮันเชียนดุว่าซูโม่ที่หยิ่งและโง่ในใจแต่เขายังคงเกลี้ยกล่อมให้ซูโม่ออกไปซูโม่ใจดีกับเขาและเขาไม่อยากเห็นอีกฝ่ายล้มลงที่นี่ หยุดพูด แล้วไปดูสถานการณ์กันก่อนรอให้ทั้งสามคนมาถึงแล้วรอโอกาส ซูโม่พูดเบาๆแล้วบินไปที่ป่าที่อยู่ไม่ไกลในทันที ฮันเชียนดูลังเลเล็กน้อยพูดตามตรงเขาต้องการออกจากที่นี่ทันทีและไม่อยากเสียชีวิตที่นี่ อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาว่าตอนนี้พวกเขาซ่อนตัวอยู่นอกเมืองอันตรายไม่ใหญ่เกินไป ดังนั้นเราควรรอให้ทั้งสามคนมาแล้วจึงค่อยหารือกัน ทันทีฮันเชียนก็เดินตามซูโม่เข้าไปในป่าข้างๆเขา ในขณะนี้การต่อสู้ในเมืองโบราณได้เข้าสู่การต่อสู้ที่ดุเดือดและเห็นได้ชัดว่าผู้คนจากวังโลหิตมีความเหนือกว่าและเหล่าอัจฉริยะจากทั่วทุกมุมโลกกำลังสูญเสียพื้นที่ แม้ว่าจะมีอัจฉริยะจำนวนมากในแต่ละอาณาจักรแต่พลังการต่อสู้สูงสุดนั้นค่อนข้างแตกต่างจากผู้คนในวังโลหิต ที่ด้านข้างของวิหารเชียหลัวรวมถึงโซหยินมีอาจารย์10คนที่ระดับที่8ของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงและในบรรดาอัจฉริยะในแต่ละอาณาจักรรวมถึงชูหยุนเฟิงมีเพียง6คนเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ4คนจากระดับที่8ของอาณาจักรวิญญาณแท้จริงจากวังวิหารเชียหลัว นั้นอยู่ยงคงกระพันฆ่าทุกคนด้วยการบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก แม้ว่าจะมีปรมาจารย์มากกว่า1โหลในระดับ7ของอาณาจักรวิญญาณแท้จริงที่ปิดล้อมคนทั้ง4นี้พวกเขาก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาและหลายคนถูกฆ่าตายอย่างรวดเร็ว ในบรรดาอัจฉริยะในด้านต่างๆมีเพียงผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงบางคนเท่านั้นที่เข้าร่วมการต่อสู้สำหรับอัจฉริยะเหล่านั้นในระดับที่5และ6ของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงพวกเขาไม่กล้าเข้าไปแทรกแซงในการต่อสู้และผลที่ตามมาเพียงอย่างเดียวทำให้พวกเขาทนไม่ได้ เหล่าสาวกของโอหวูฉวง หงชิงเทียนและหงชิงซวนไม่ได้เคลื่อนไหวแต่ซ่อนตัวอยู่ในระยะไกล ฮ่าฮ่า ชูหยุนเฟิงเจ้ามีเพียงความแข็งแกร่งนี้วันนี้เจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอน เสียงหัวเราะที่ดังและรุนแรงออกมาทุกคนตามเสียงนั้นไปก็ตกใจ ข้าเห็นว่าชูหยุนเฟิงถูกฝ่ามือของโซหยินตีและเขาก็บินกลับไปหลายร้อยเมตรด้วยเลือดจากปากของเขา เมื่อเห็นฉากนี้สีหน้าของทุกคนก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วชูหยุนเฟิงเป็นความหวังของพวกเขาตราบใดที่ชูหยุนเฟิงสามารถเอาชนะโซหยินการต่อสู้ก็จะพลิกกลับทุกคนมีความหวังสูงสำหรับชูหยุนเฟิง แต่ตอนนี้ชูหยุนเฟิงพ่ายแพ้พวกเขาจะเดือดร้อนมาก ตาย กงล้อสีเลือด ซัวหยินตะโกนออกมาดังๆและโบกมือทั้งสอง ฝ่ามือสีแดงเลือดขนาดเท่ากระด้งโจมตีและฆ่าชูหยุนเฟิง ฝ่ามือสีเลือดทั้งสองนั้นเร็วมากและเลือดก็พุ่งขึ้นไปบนฟ้าฉีกทุกอย่างออกจากกันและพลังของพวกมันแข็งแกร่งกว่าตอนที่จางเฉาถูกตัดศีรษะมาก่อน เพียงชั่วพริบตาฝ่ามือสีเลือดก็เข้ามาใกล้ชูหยุนเฟิงและฟันศีรษะของชูหยุนเฟิงอย่างแรง บัดซบ ชูหยุนเฟิงตกใจมากเขาเพิ่งได้รับบาดเจ็บจากซัวหยินและมันก็ยากสำหรับเขาที่จะรวบรวมการเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งเพื่อต่อต้านในช่วงเวลาสั้นๆ หากไม่มีเหตุชูหยุนเฟิงจะจบลงแบบเดียวกับจางเฉาก่อนหน้านี้ ผู้พิทักษ์ดอกบัว ในเวลานี้เสียงที่อ่อนโยนก็ดังขึ้นและเงาสีขาวก็บินผ่านไปอย่างรวดเร็วด้วยคลื่นของเงาสีขาวกลีบดอกไม้ก็โผล่ออกมาจากร่างของชูหยุนเฟิงและกลีบรวมกันเป็นดอกไม้ที่สวยงามดอกบัวสีเขียวยักษ์ที่งดงาม ดอกบัวสีเขียวขนาดใหญ่ห่อหุ้มชูหยุนเฟิงไว้อย่างสมบูรณ์